daikinโบนัสได้ข้อตกลงเจรจาจบลงแล้วที่ ห้าจุดหนึ่ง เดือน บวก หกหมื่นห้าพัน บาท ครบรอบ สามสิบ ปี ได้อีก หนึ่งหมื่น บาท ทางสหภาพแรงงานทาคาโอะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนเรียกร้องปี สองห้าหกแปด และทางผู้บริหารบริษัทที่มอบโบนัสประจำปีให้กับพนักงานทุกคน happy happy ผู้ชมกองเชียร์ทุกคนคงโล่งอก และก็สบายใจกับพนักงานและลูกจ้างทุกคน สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ ลูกจ้างและพนักงาน เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ การถูกเลิกจ้างการถูกให้ออกจากงานจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก การหางานใหม่ หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องขอชมบริษัท daikin ทั้งนายจ้างผู้บริหาร และพนักงานร่วมกันประกอบกิจการได้กำไรเก่งมากๆ